สวัสดีค่ะประวัติศาสตร์เกม Minecraft มาการชีวิตรอด 1.8 EP ที่ 26 กันแล้วนะคะก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ EP 25 กันเลยนะคะ คือว่าเมื่อสักครู่นะคะ กำลังเปิดคลิปอยู่ ปรากฏว่าเผลอไปกดลบ นะคะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือว่าจะบอกว่า โอเคนะคะ ตั้งค่าไมค์ให้มันเสียงดังขึ้นนะคะ คือจะบอกว่า จาก EP 25 นะคือเราไปหา Enderman จนครบแล้วนะคะ โอเค เราก็มาถึงหล่องของเรา Ender Dragon นั่นเอง คืออย่าให้ตายก็พอ โอเค เช็ค โอเค เราไม่ได้ใส่ resource อะไร หวังว่า Enderman จะ มันลุมมาที่เราหรือเปล่า โอ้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  โอเค ถึงเวลาทำเตียง ครับเตียงก่อนครับเตียงให้มากที่สุด โอ้ ของเต็มนะคะ แย่แล้ว โอ้ มาเซ่ Enderman มาเซ่ ต้องไปพังไอ้นี่ก่อน พังจุดชนวนมันนะคะ จึ๊บ ชนวน จึ๊บ ไม่โดน จึ๊บ ไม่โดนอีก จึ๊บ จึ๊บ บุ่ม ดูคลันช์ โอเคจากนั้น โอ้ Enderman มันโกรธด้วยนะคะ โอเค ทำลายจุดชนวนให้หมดก่อน โอ้ Ender Dragon มันเหมือนจะมาหัวร้อนที่เรานะคะ โอเค พังแล้ว จึ๊บ ลูกธนู เราจะหมดแล้วนะคะ หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำยังไงดี ต้อง ใช้หลักการ ขึ้นไปตีมันนะคะ ก็จะลำบากละ Enderman Ender Dragon ยังไม่มาเนาะ แล้วก็ขึ้นไปก่อน อู้อย่าเพิ่งขึ้นมาเลยนะ อย่าเพิ่งตกเลยนะ โอเคมันอยู่ตรงนู้นนะคะ มันมาหาเราไม่เรารีบ โอเค ได้ธนูละ เตรียมตัวเจ็บ อึดจุบอึดจุบน้ำน้ำน้ำ What the hell? What the hell? Oh my god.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  รีบเดินกลับทางไหนนะ ลบ ทางนี้ ทางนี้ Oh my god. เฮ้เราก็นอนที่บ้านไม่ใช่เหรอทำไมไม่เกิดที่บ้านล่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้คือเราต้องวิ่งไปทั้งหมด เกือบ500บล็อกนะคะ ต้องรีบไปให้ไวก่อนที่ของมันจะอาจจะหายก็ได้นะคะ ถ้าหายนี่ก็ซวยไปเลยนะคะ วิ่งไป500กว่าบล็อกนะคะ รู้สึกจะเป็นทางนี้ ประมาณ นี่ปะ840นะคะ แล้วก็ตัว Z 740เราเริ่มจะหิวแล้วนะคะ กลัวว่าจะไปไม่ถึงอะสิ นี่ก็จะมืดแล้วด้วยนะคะ เออจึ๊บโอ๊ย เรามีแกะทำเป็นแกะเป็นอาหารได้ไหม โอเคได้เนื้อแกะมา ตีมันให้ตายก่อนนะคะ โอเค น้องวัว โอเค ตัดไม้ก่อน เหลือเริ่มจะลำบากขึ้นนะคะ นี่เราจะหิวตายแล้วเนี่ย เหมือนเราชีวิตรอดใหม่ โอเค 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 คาดว่าถ้าเราฆ่า Ender Dragon ได้คือจะจบซีซั่น1แล้วนะคะ แล้วก็จะไปเริ่มใหม่ซีซั่น2เนาะ เริ่มใหม่ใน world ใหม่นะคะ ก็คือว่าจะทำให้มันดีขึ้นนะคะ อันนี้คืออาจจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าอาจจะ คลิปอาจจะดูมั่วๆหน่อยนะคะ ก็ขออภัยกันด้วยนะคะ โอเค ขุดหินก่อน ชึบ ชึบ
หามดีพอร์ตดีกว่ามาดีพอร์ตอะ
ชึบ ต้องการหิน8อันเนาะ8เหมือนมาเอาชีวิตรอดใหม่ ใช่ไหม <laughs> โอเค
อืมเกมค้างเลย
เราไม่มีไม้เลย ทำเป็นฐานชั่วคราวก่อน
ใคร 114คนเกมค้างโคตรบ่อยอะบอกเลย
โอเค แล้วเราก็เดี๋ยวรออาหารนะคะ เราก็เผาได้ทุกเนื้อทุกชิ้นพอดีแหละ โอเค ทาน กินไปเลย
140 เลย
เดี๋ยวก็จะรอเนื้อมันสุกเต็มที่นะคะ
แล้ว ตอนนี้ 60มันขึ้นด้วย
โอเคคงจะ กว่าจะได้ไปก็คงจะเช้าพอดีแหละ อีกอันนึงก็ได้ละ
ความจริงมันต้อง60 คนตั้งแต่แรกมันหลอกตา
โอเค โอ้โห เพลงช่าง
Ultimate Mix ดีกว่าไหมแบบ Ultimate Mix ดีกว่าเปล่า
โอเค
Ultimate Mix เปล่า
แล้วก็ทุบโต๊ะขาไปเลย
ไม่กลัว Ultimate Mix เนี่ยได้เลยนะสบายมากอะ
โอเค ที่ถามว่าลบคลิปอะไรนะคะ ลบคลิป Let's Play นะคะ คือว่า ตอนแรกจะตั้งเป็นอะไรนะ ส่วนบุคคลก่อนนะคะก็จะไปลงตอน
พัน
6 โมงเย็นนะคะ กดลบ
พัน มาแข่งกันดีกว่ามาเล่นด่านนี้ดิแข่งมา
ซึ่งถามว่ามันขึ้นไหมว่าใช่ให้ส่งเลย มันมีติ๊กถูกก่อนยืนยันใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้อ่านเนี่ย เราขึ้นสู่ส่วนบุคคลแล้วไง แล้วก็กดใช่เลย
บอทบาร์วิ่ง
คลิปหายเลยนะคะ แล้วก็สึกปลื้มปริ่มนะคะว่าคลิปมันหายแล้วก็ อาจ้า
หยิบ
ถึงกับช็อกไปนิดนึงนะคะ
ผ่านไปแล้ว
เด็กมาถึงปานกลางก็ขออภัยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาแก้ให้อีกทีนึงนะคะ เราถึงแม้จะมืดเราก็ต้องวิ่งนะคะ
โอเค
โอเค เราเจอบ้านเราแล้วแหละ ไปเอาของที่บ้านก่อนแล้วกัน
เฮ้ยแป๊บนึงต้องเปิด Garena ไว้ด้วยเผื่อแบบมอสมันออน
โอ้โห
แต่ขอฝึกก่อนนะพอจำด่านไม่ได้แล้ว
เอ้ยนี่ไม่ใช่บ้านนี่นะ โอ้โห โอ้โห
โอ้ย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 แหลก
โอ้โห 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 เท่าตายนี่มัน จุดชัดเลยนะเนี่ย
ไม่ได้จะเล่นมอ
ลบ840เนอะ โอเค
โอ้ย
ตอนนี้จะใกล้ถึงแล้วแหละ โอ้ยแมงมุม แมงมุม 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 โอเค
รอปรับมอสมา
ทอด840 ประมาณ800 แล้วก็
มาแบบพัน30อย่าง หันกำลังดีกว่า
วิ่งตรงไปทางนี้เนาะ โอ้ย หิวอีกแล้ว เราวิ่งด้วยนะคะ มันเลยหิวไว โอเค วิ่งข้ามน้ำตรงนี้ไป ชึบ ถึงหรือยังเนี่ย จำได้ว่าลบ 840
ตั้งแต่นู่นเลย
นู่นไหมน่าจะใช่นะ
เพิ่งรู้จัก พวกไอ้คอไปมั้ง
ชึบ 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 โอเค creeper ค่ะ ขอบคุณค่ะ creeper โอ้โหถ้าล่วงนี่มีโอกาสตายสูงนะคะ
ลืมไปกดหมดแล้วนะโอเคไปแล้ว
ค่อยๆขุดลงไปแล้วกัน
โหยิ่งอัปเดตเป็น 2.0 ด้วยงงหนักเลยอะ
อุดก่อนเลยอีแมงมุม
เสร็จแล้ว88%แล้ว
ค่อยๆลงไป
แป๊บนึง
โอเค ขุดหินโอเคถึงแล้ว ของที่เราทำหายก็เดี๋ยวเราค่อยไปวิ่งไปเก็บแล้วกัน ชึบชึบโก โอเคตรงนี้นะคะของที่เราเก็บได้
โอเค
อู้ ไม่ต้องหรอกขนแกะเรามีเยอะ
เสร็จละ เริ่มนะ ขอปิด BB ทองแป๊บนึง
ตรงนู้นสินะ นู่นไงน้ำ
เนี่ย กินไปตั้ง 3-4
Ender Dragon ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งมาจิ้มนะ
300,000 ไอ้400,000ไม่แหลกได้ไง
โอเค
โหนะหายแหลกเลย
โอ้ย
พร้อมแล้วเล่นเลย
ไม่ บ้าเอ้ย
เออ
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอาของก่อนดีกว่าแล้วกันนะคะ
ดีใจเราจริงๆอ่ะ
ห้อง75ชั้น3
บ้านเราอยู่ทางไหนนะ โอ้น้ำแมงมุมใจเย็นนะแมงมุม นี่ไงบ้านเราอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไม่มีกันเนี่ยด้วย
เราเดินข้ามไปได้ไง โอเคเดี๋ยวนอนให้มันเช้าก่อน เพื่อความปลอดภัยนะคะ โอ้น้องหมา คิดถึงบ้านจังเลย
ก็เกลียดตรงเวฟแยกมากเลยอะ
นอน อย่า ฮึบ
โอ้เหม็นนะ
โอเค เก็บของตรงนี้
ตาย
ใส่ชุดประทังไว้ก่อน
นี่ขนาดพี่ไม่เล่นนานแล้วเนี่ย
แล้วก็ เอาเป็นดาบ
เจ็บแล้ว
เหล็กแล้วกัน ติ๊กแล้วก็ ไม่ต้องอะไรมาก
นั่นไงจนได้ต้องลงล่างนะผ่าน 11%
อาหารเราก็นี่หมดเลยอะ โอเคดาบเหล็ก
มันต้องลงข้างล่างจำไว้จำไว้อยู่ลงล่าง
โอเค อุ้ยมา
ลงล่างแล้วผ่านได้ขึ้นบนไม่เคยผ่าน
แล้วก็อาหารมีไหม ขนมปังนะคะ โอเค ต้องวิ่งไปประมาณช่วงหนึ่งเนาะฆ่าวัวก่อนเลย
โอเคลงล่างผ่าน
เอาเนื้อก่อน อีกประมาณ300กับบล็อกนะคะ
ตอนนั้นพี่วันไประเบิดมาต่อคิว
วิ่งวิ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วแหละ ไม่มี pickaxe อะ ค่อยขุดดินลงแล้วกัน เอาชึบ ชึบ
ต้องคุยในทอถึงจะได้ยิน
วิธีการลงแบบใหม่ <laughs> ลงแล้วไม่เจ็บตัวนะคะ เจ็บเล็กเจ็บน้อยไปเลย ขึ้นขึ้นขึ้น โอเคมีบอก Ender ด้วย
ฮัลโหล ประธาน
Ender Dragon แกนี่มันช่างแสบยิ่งนัก ใช่ไหมมันไม่มาใช่ไหม
ไม่คือไม่ได้ยินเลยตอนเนี้ย
ของของของ โอเคของตกเต็ม อุ้ยผ่านหน้าเต็มเลยค่ะ
เอ้าไม่ได้ยินห่ามไงเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เวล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  ชุดมีดาบอยู่นี่
อ๋อคุณรู้แล้ว
โอเคดาบชั้นเนี่ย2ชุดอะชุดเกาะอยู่ไหน
ขอทานพูดดิ
อ๋อไหลไปตามน้ำแล้วอะ
โอ้เสียงเพลงมาเต็ม ได้ยินละชัดเจนเออต้องอย่างนี้
ดีนะไม่ปรับไมค์สุด
ว่านี่ชุดเกาะ โอเคโอเค โอเคเยี่ยม redstone ออกไป อาหาร
ปีหนึ่งตัว
นี่ทางน้ำอยู่นี่
เจ๊ไมค์มาอ่าน เจ๊ไมค์มาอ่านใช่ไหม
โอเคขึ้นไปตักน้ำก่อน ชึบชึบชึบน้ำสูงอยู่นะ
เสาร์หน้าเนี่ย
เฮ้ยจะโอเคน้ำน้ำ น้ำชึบน้ำน้ำได้น้ำแล้วโอเคมีอะไรต้องหยิบอีกไหม ทิ้งของไม่จำเป็นไป ทานตะวันไม่ต้อง โอเคโอ้ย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 เกือบตกเกือบตก Ender
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ของตกนี่จบเลยนะ
มา
โอเค ธนูหาย
เล่น
ธนู
อันนี้ที่ได้
ตกน้ำไปแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ทัน
ยิ่งหมาไอ้นั่นไหนบินอ่ะ
โอเคกิน
มันจะสีคล้ายๆกันตัวมันจะเล็กๆกว่า
เอาเตียงมา
หมาตัวเมียเออแจ็ค
เตียงมา
โอ้โหแม่เคยขวัญโคตร
อุ้ย
เลย
เลย
มัน
มาเลย
หนีหลุดไปข้างหลังอ่ะผม
ไม่ได้ลดเลย
จะซ้อมก่อนนึกว่าโดนงูกินตายแล้วไหนแม่ง
เราจะตายแล้วเนี่ย
อุ้ย
กัดงูมา
แจ็ค
โอ้ยโอ้ย
ไวมากเลย
แม็กเห็นตัวเล็กๆไหมน่ะมัน
ไม่มีแอปเปิลไม่มีอะไรเลย
แม่ง
กัด
กัดงูกัน
เราไปพัง
โอ้ยตัวเนี่ยเจ๊
ใช่
ไอ้นี่ก่อนแล้วกัน
งูเห่าอ่ะคิดโอ้โหมันรอดมาได้ไงวะ
ไอหมาพันแจ็คนี่ตัว
ไปยังไงดีเนี่ย
นั่นเลย มันไม่ได้หมาเขาเรียกอะไรนะ หมาขี้ขลาดอ่ะ
มันจะมาอีกแล้วมัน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 
แต่ว่าความซนมันโคตรสุดยอดเลยนะ
มันกัดงูได้ยังก็ไม่ธรรมดานะไวนะ
มาอีกแล้ว มันอ้อม มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
แล้วก็ขุดเก่ง
มันอ้อม มันอ้อม
แม็กไม่สมควรเลี้ยงนะ
เราขึ้นเราขึ้นก่อน
เธอเลี้ยงแมวมึงเอ้ยบ้านพัง
โอเค
บีเกิลเหมือนกัน
ซนกระโดดโอ้โหย
โอเคกระโดด กระโดด
แต่สีมันจะคล้ายๆพันธุ์ไงเจ๊
วางน้ำก่อนเลย
แต่ว่าหูมันจะสั้นแต่ว่าทรงของมันเนี่ย
เออหูมันสั้น
พังสิอ๋อ
จะเป็นทรงเล็ก
พังอยู่แล้วหรือเปล่า
แบบเหมือนแบบไอ้พวกมะขามข้อเดียวอ่ะแต่แค่ตัวเล็ก
เอื้อ เกือบตาย
แต่สี
เกือบตาย
แต่
เกือบตาย
มันไม่นั่นนะ
โอเค
แฟนผมอยากจะเลี้ยงผมแต่ใครจะไปดูมัน
ซ่อนก่อน
ใช่
ไม่มีคนอยู่บ้าน
ใช่ ปัญหาเลยแม็กเอ้ย
โอ้ my god
แล้วเวลาแกจะไปยังไงทิ้งหมา3-4 วันไม่ได้
เผื่อว่าเราจะตายไงก็
ก็ตอนที่ล่าสุดที่เจ๊ไปต้องไปฝากเขาอะ
วิ่งมาได้
วันละ200
มันต้องมีคนอยู่บ้านแหละครับไม่งั้นมันไม่เหมาะหรอกเลี้ยงพวกนี้มันต้องให้เวลามัน
โอเคตรงนี้
อืมใช่สงสาร
ที่มันกำลังดูดอยู่
เที่ยว
ชึบชึบชึบ
ดีใจไปทั้งหมด
ชึบ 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 ชึบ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 โอเค
ทำอย่างกับเป็นญาติหาโก้นี่
อ่ะมาแล้วกัปตัน
วางน้ำ พัง โอเค
ผ่านหรือยัง เอ้างั้นแป๊บนึง
ค่อยๆขุดลงไป
กัปตัน
ตัวทีละอย่างละ
ไปเริ่ม มาด่านอื่น
อุ้ย ไม่ตายง่ายๆหรอกเฟ้ย
ด่านอะไรวะ พิมพ์ชื่อ
ทางโน้น
เฮ้ยเหรียญ
ระวัง อุ้ย เดี๋ยวมันตุ๋ยหลังเจ็บเอานะ ต้องไปยังไงดีเนี่ย 4 3 2 1 0 โอเค
พี่ดอนมายังตี
หลบก่อน
กัปตันถามอย่างหนึ่ง
มีดิน
มีสองตัวไหม แบบแยกอ่ะ
โอเค กูด มันมาติดอะไรตรงเดียวเนี่ย
เอ้ามึงผ่านแล้วเหรอ
เล็กๆน้อยๆนะคะ
อ๋อขุดผ่านตกใจว่ามึงผ่านแล้ว
พังให้หมด
โอ้มีสองตัวอ๋อสองตัวแยกไม่ยากเท่าไหร่
โอ เค
เบื่อ
ปุ่ม
สองตัวแยกเนี่ยแหละมันยาก
โอ้ยโอ้โอ้มันตามมาอย่างนี้เลย
โอ้โหแล้วดู
โอเค ใช้ได้ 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 เฮ้ย อะไรวะ มันกัดเราด้วย <laughs> โอเค กลับก่อน กลับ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  ชึบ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  ตรงไหนอีกไหมที่มันตรงนู้นสินะ มันอาจจะหวงแหนมาก
ไปซีนไว้ไหมครับ
ตีมันซะเลย
ฮะ
ซีนไว้ไหม
อะไรนะ
ไปซีนไว้ไหม
ทำไม
โอ้เยอะมาก
ที่นอนอ่ะ
ไม่ต้องเพราะว่า
ตรงนี้เยอะมากนะคะ โอ้โห มันตอดอะไรเนี่ย
ไหนดอนดิ
เราไม่มีแบบว่ามีไข่ไก่3อัน ตีซะเลยเนี่ย โอ้โหผ่านหน้าผ่านหน้าอุ้ยเกือบตายเกือบตายอือหือ อือหือมันมีลูกน้องมากัดด้วย จะตายอยู่แล้วคัช
wave แม่งยากกว่าบักมันนะ
กลับก่อนคัช กลับไปแอบก่อนคัช
มันยากตรง wave นะ
มันไล่กันเต็มเลย ไม่นะ
wave คู่อะ wave คู่อะ
เข้าฐานก่อนชึบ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  โอ้โห โอ้โห ขอรีเลือดสักครู่ได้ไหม
เฮ้ยแต่ตาเหลี่ยมน้อยกว่าก็ถือว่าเป็น demon ที่ง่ายอยู่ เฮ้ยอ้าวได้เหลี่ยมเฉยงงครับ66
อือหือ
มีอยู่ห้องก็มี
เฮ้ยมึงรีเสียงกัน
โอเคใช้ได้ละ กลับ อุ้ย ขอ Ender Pearl หน่อยเถอะ
ดิฟัก
โอ้ย Enderman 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 อย่านะ อย่า อ้า ไอ้บ้าเอ๋ย เฮ้ยนอนก่อน อือหือมันเป็นอะไรที่ สุดๆแล้วนะ มันจะได้อยู่แล้วอะ มันต้องมีอีกประมาณ เยอะนะคะ โอเคเราหิวอีกแล้ว
โทรหาน้องเขยแป๊บ
อาหารที่บ้านก็หมดเกลี้ยงเลย
น้องผัว
อืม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  เราน่าจะทำแอปเปิลทองไปกินเนอะเราก็ลืมไปเลย ทองเราก็มีตั้งเยอะแยะ
ไอ้ฟัก
หิวอีกแล้ว เป็นการเอาชีวิตรอดที่ รันทดที่สุดที่เคยเล่นมานะ หมู อืมอืมอืม
อือหือ
พอ damage ไป
นี่ขนาดใช้ 144เฮิร์ตซ์เนี่ย
อืม อะชุบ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 
อือหือผมโดดเลยทุกทีเลย
อืม อืม อืมอืมอืม ตายไปให้หมด
ตึ
อืม
โอ้ยแหลกปิด144เฮิร์ตซ์ ด่วน
โอเค เดินเข้าไป เดินเข้าไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่เก็บครัวก่อน
โอเค ลงไปเลย โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันต่อใน EP หน้าค่ะ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
หนึ่งว่างเลยได้
ไม่เอาไม่เอามัน
ค่ะ โอเคไปละบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ